สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จากกระแสข่าวดังตำรวจหนุ่มแต่งซ้อน ชาวโซเชียลได้แชร์คลิปหญิงสาวคนหนึ่งถือทะเบียนสมรส บุกงานแต่งสามีตนเอง ซึ่งไปแต่งงานใหม่ โดยที่ทั้งสองคน ยังไม่ได้หย่าขาดกัน ทำให้ชาวเน็ต พากันแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวอย่างหนัก ซึ่งล่าสุด ฝ่ายภรรยาหลวง ได้ปรึกษาทนายเพื่อยื่นฟ้องหญิงที่แต่งงานซ้อนแล้วนั้น วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 ทีมข่าวเดินทางไปยังตำบลเขาท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ร้อยตำรวจตรี สมจิต พ่อของเจ้าบ่าว เปิดเผยว่า จนกระทั่งวันนี้ ตนเองและทางครอบครัวก็ยังไม่มีใครติดต่อลูกชายได้ เพราะโทรศัพท์ไปก็ไม่สามารถติดต่อได้ ตนพยายามโทรศัพท์ไปหาทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น ของทุกวัน 5 วันแล้ว ยอมรับว่าเป็นห่วงสภาพจิตใจของลูกชายมาก ทั้งเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ จะอยู่อย่างไรกินอย่างไร ทุกวันนี้ลูกชายก็ยังเป็นเด็กในสายตาตนเองเสมอ ถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่าลูกชายไปอยู่ที่แฟลต แถวตลาดบ้าง แต่ตนเองก็ถามคนรู้จักที่อยู่แฟลตก็ยังไม่มีใครพบ ทั้งนี้ตนอยากให้ลูกชายติดต่อกลับมาหาบ้าง จะได้ช่วยกันหาทางออก กับปัญหาที่เกิดขึ้น และยืนยันว่าทางบ้านพร้อมให้อภัยเสมอ เพราะอย่างไร ก็เป็นลูกของพ่อ ส่วนสภาพจิตใจ หลานสาวคนเล็ก อายุ 5 ขวบ ขณะนี้ก็บ่นคิดถึงพ่อตลอด เมื่อดูรายการที่พ่อพาลูกไปเที่ยว ก็จะถามตลอดว่า เมื่อไหร่พ่อจะพาไปเที่ยวอีก ตนเองก็ได้แต่บอกหลานว่าให้รอก่อน เดี๋ยวพ่อก็กลับมา ส่วนลูกชายจะเลือกฝ่ายไหน อย่างไร ตนเองไม่ทราบ เพราะยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน ตนเองยังให้ลูกชายเป็นตำรวจต่อเพราะตนเองก็เป็นตำรวจแต่ก็กังวลถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น อาจจะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานตำรวจเพราะอาชีพตำรวจก็เป็นอาชีพที่ตนเองรัก อยากฝากถึงลูกว่า อยากให้ติดต่อกลับมาหาบ้าง จะได้พูดคุยกัน ไม่รู้ว่าลูกจะเครียดแค่ไหน แต่ครอบครัวก็พร้อมให้กำลังใจเสมอ และพ่อก็รักลูก ทีมข่าวเดินทางไปยังบ้านของเจ้าสาว พบเพียงญาติของเจ้าสาว ระบุสั้นๆว่า ตนเองไม่รู้รายละเอียดเลยเพียงแต่ครอบครัวของเจ้าสาวจ้างมาเฝ้าบ้านเท่านั้น และตัวเจ้าสาวก็ไปเที่ยวหลายวันแล้วไม่มีใครอยู่ และขอปฏิเสธการตอบคำถามทั้งหมด นางแมวนามสมมุติอายุ 60 ปีคนสนิทกับครอบครัวเจ้าสาวเปิดเผยว่าตนเองไม่เจอตัวเจ้าสาวอีกเลยตั้งแต่เกิดเรื่องมา5 วันแล้ว ตนเคยพูดคุยกับครอบครัวเจ้าสาวผ่านทางญาติของเจ้าสาว ยอมรับว่าเจ้าสาวมีความเครียดมาก ไม่อยากจะทำอะไรทั้งสิ้น ร้องไห้จนตาบวม บางครั้ง ก็มีการตัดพ้อคิดสั้นด้วย และไม่คิดว่าเรื่องจะเกิดขึ้นใหญ่โตถึงเพียงนี้ และจากการถูกสังคมประณามจึงต้องไปอยู่ต่างจังหวัดสักพัก แต่ตนเองก็ไม่ทราบว่า อยู่ที่จังหวัดใด ยอมรับว่าเห็นใจฝ่ายเจ้าสาวและเจ้าบ่าวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และวอนสังคมอย่าซ้ำเติมอีกเพราะคนเรามีสิทธิ์ผิดพลาดได้ อยากให้กำลังใจเจ้าสาวสู้ๆหลังจากนั้นทีมข่าวเดินทางไปยังร้านทองของห้างสรรพสินค้าตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ที่เจ้าสาวเคยทำงานอยู่พนักงานร้านทองเปิดเผยว่า ส่วนตัวแล้วในฐานะเพื่อนร่วมงาน เจ้าสาวก็มาทำงานที่ร้านทองนานแล้ว จากการพูดคุย กับเป็นคนนิสัยดี เป็นคนน่ารักมาก ชอบช่วยเหลือแบ่งปันกับเพื่อนร่วมงาน รวมถึงน้องๆที่ร้านทองเสมอ ก่อนจะมีงานแต่งงานเจ้าสาวยังได้มีการชวนเพื่อนร่วมงานไปด้วย แต่ก็ไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น และมาเห็นภาพไร้ของภรรยาหลวง ในเฟซบุ๊กภายหลัง หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการทักไปพูดคุยกับเจ้าสาวบ้างแล้วให้กำลังใจ แต่ล่าสุดวันนี้ ก็ยังไม่มีเพื่อนร่วมงานคนใดติดต่อเจ้าสาวได้ ส่วนตัวอยากให้กำลังใจ และไม่อยากให้คิดมาก แต่ส่วนรายละเอียด ในกรณีที่เกิดขึ้น ตนไม่ทราบว่า มีความเป็นไปมาอย่างไร ล่าสุดทนายเกิดผลทนไม่ไหว ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขู่ฟ้องกลับเมียหลวง เรียก2 ล้าน น้องไปเอาความมั่นใจผิดๆมาจากไหน การที่เมียที่ชอบด้วยกฎหมาย ของเขา ตามไปงานแต่ง เพื่อไปขัดขวางการแต่งงานของสามีเขา เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะถือว่าเป็นการป้องกันเกียรติยศ ศักดิ์ศรีของเมียหลวงได้ เทียบเคียงคำพิพากษาฎีกาที่ 378/2479 ชายพบอภิริยาของตนกำลังร่วมประเวณี ทำชู้กับชายอื่น จึงฆ่าอภิริยาและชายชู้ ทั้งสองคนนั้นทันที เช่นนี้ถือว่า เป็นการป้องกันเกียรติยศ และชื่อเสียงพอสมควรแก่เหตุ ไม่มีโทษคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 378/2479 และ การที่เมีย ที่ชอบด้วยกฎหมาย เข้าไปในบ้านเพื่อขัดขวางการแต่งของผัวเขา ก็ถือว่ามีเหตุอันสมควร ซึ่งเป็นข้อยกเว้นข้อหาบุกรุก ตามมาตรา 364 ซึ่งมาตรา 364 บัญญัติว่า มาตรา 364 ผู้ใด ไม่มีเหตุอันสมควรเข้าไป หรือซ่อนตัว อยู่ในเคหสถาน อาคารเก็บรักษาทรัพย์ หรือสำนักงานในความครอบครองของผู้อื่น หรือไม่ยอมออกไป จากสถานที่เช่นว่านั้น เมื่อผู้มีสิทธิ์ที่จะห้าม มิให้เข้าไป ได้ไล่ให้ออก การเข้าไปขัดขวางสามีของตนแต่งงานกับหญิงอื่นถือว่ามีเหตุอันสมควรที่จะเข้าไป ย่อมไม่มีความผิด ฐานบุกรุกเทียบเคียงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6506/2542 พิพากษาว่าจำเลยเข้าไปบ้านของผู้เสียหายที่หนึ่งเพราะต้องการจะไปหาสอซึ่งเป็นอภิริยาและบุตรของจำเลยซึ่งเพิ่งคลอดจาก สอ แม้มอ จะห้ามไม่ให้เข้าบ้าน โดยอ้างว่าสอไม่อยู่จำเลยก็ไม่ยอมฟังเพราะจำเลยไม่เชื่อว่าสอ จะไม่อยู่ในบ้านดังกล่าว การที่จำเลยเข้าไปในบ้านของผู้เสียหายที่หนึ่งจึงมีเหตุอันสมควรเพื่อต้องการไปหาอภิริยาและบุตรของจำเลย จำเลยไม่มีเจตนาบุกรุก คิดดีๆนะครับคุณเจ้าสาว ว่าที่เมียเขาฟ้องเป็นแค่คดีแพ่ง แต่ถ้าคุณฟ้องเขาเป็นอาญา สิ่งที่ตามมาก็น่าจะเป็นอาญาเช่นกัน